เฮ้ยมันเบรกทำไมอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบรกตาม
อุ้ยเบอร์เบอร์เบอร์กุ๊กกุ๊กเบอร์
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มัน จอดรถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเปิด
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ถึงบ้านเรียบร้อยกินขนมดีกว่า
กุ๊กกุ๊ก
พี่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 
โอ้ยผีบ้าอะไรจะสวยขนาดนี้เนี่ยแพตตี้ไงคนดีคนเดิมคนที่สวยที่สุดในซอยและหมู่บ้านเนี้ยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแล้วเธอมาทำอะไรตรงนี้แล้วทำไมเลือดออกขนาดเนี้ย
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กก็ฉันน่ะเจอรถปอเต็กตึงอะรถพยาบาลอะกุ๊กกุ๊กฉันน่ะเห็นคนขับอะมันไม่มีตาดวงตามันลึกโพนตาดำแบบไม่มีเลยกุ๊กกุ๊กมันกำลังขับรถแล้วทำตัวแข็งกึกอย่างเงี้ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเธอ
รถพยาบาลผี
ไม่ใช่แค่นั้นนะกุ๊กกุ๊กมันเป็นรถพยาบาลเลือด ฉันว่าเราอะมาบินโดรนดีกว่ากุ๊กกุ๊กอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายขึ้นในหมู่บ้านเรานะไปเร็ว
เออเดี๋ยวก่อนนะแพตตี้ รถพยาบาลไม่เลือดหรอกนะจุดๆนี้ตอนเนี้ยแต่จมูกเธอเนี่ยเลือดเต็มเลยเธอไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กก็ฉันตกใจรถนะสิดีนะรถไม่ชนแต่ฉันน่ะวิ่งชนเสาไฟฟ้าแทนอ่ะก็ว่าอะไรหวานๆไปกุ๊กกุ๊กเราไปบินโดรนดีกว่าไม่ต้องสนใจฉันหรอกไปเร็วไปเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแพตตี้
อะไร
โดรนอยู่บ้านเธอไปบินหน้าบ้านเธอ
อ๋อโอเคโอเคเร็วเร็วกุ๊กกุ๊กเร็วเร็ว
ไม่ไปหาหมอเลยเลือดขนาดนี้ โอเคตอนนี้ฉันบินโดรนแล้วตรงไหนที่เธอบอกว่ามีอ่ะ
นู่นนู่นกุ๊กกุ๊กแถวท้ายหมู่บ้าน
ว้าว
อะไรเนี่ย โอ้ยตกใจหมดเลย
เช็ดซะหน่อยละเลือด
โอ้ปล่อยไปงี้แหละ
โอเคตรงนี้นะวิถนนสีเขียว
เนี่ยมันมืดตึ๊กตื่มากเลยกุ๊กกุ๊กดูดิ
อุ้ย วิถนนสีเขียวเยี่ยวสีม่วง
ฮะ
ไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้เหรอแพตตี้
ใช่กุ๊กกุ๊ก
ที่ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
เนี่ยเนี่ยเสาไฟนี่แหละที่ฉันชนน่ะ
อุ้ยจริงเหรอมีเลือดเธออยู่เปล่า
ใช่ อืมถ้าส่องไปใกล้ๆอาจจะเห็นนะกุ๊กกุ๊ก
ไม่ไปดีกว่า ถ้าเป็นรถพยาบาลเลือดเนี่ยรถพยาบาลผีอ่ะมันจะต้องแบบว่า คันใหญ่ๆหน่อย
ใช่
โอเคมันมันน่าจะเห็นเดี๋ยวง่ายๆเลย
อ๋อ มันต้องเห็นอะไรยังไงก็เห็นกุ๊กกุ๊กมันต้องผ่านแถวนี้แน่นอน
อืม นี่ไงนี่ไง เสาที่เธอชนแล้วก็โหมันมืดมากเลยแพตตี้
โอ้ย
ถ้ามันไม่มีไฟอ่ะ
อืม
นี่เป็นบ้าน
พอเห็นลางๆไหม
เห็นเห็นนี่เป็นประตูบ้านโอ้นี่ไงเราต้องดูตรงไฟแพตตี้
เออเออ
อ๋อรถมันจะแบบว่าขับตามเส้นทาง
ใช่ถนนนั่นแหละเดี๋ยวมันต้องผ่านสักที่แหละกุ๊กกุ๊ก
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันดูก่อนนะ
อืม
อุ้ย โอ้ยไม่เห็นมีสักคันเลยเธอเธอตาฝาดปะเนี่ย
โอ้ยจะตาฝาดได้ยังไงกุ๊กกุ๊กฉันไม่ได้ง่วงหนาวหาวนอนนะ
หรือว่าเราลองบินแบบว่าเลาะถนนไปเรื่อยๆไหม
เออลองบินตามถนนดูดูสิ
โอเค เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมโดรนฉันเหมือนจะชนอะไรสักอย่าง
เราจะชนบ้านเขาหรือเปล่า
เออเดี๋ยวนะเฮ้ยแพตตี้เดี๋ยวนะบันไดนี่อะไรอะ
อะไรอะกุ๊กกุ๊กมีอะไร
มันอาจจะมีผีก็ได้นะ เฮ้ยลองซูมเข้าไปดูสิ นี่เป็นบ้านร้างนี่
อุ้ย
ไม่มีคนอาศัยอยู่เลยแพตตี้
ระวังเจอผีแล้วกุ๊กกุ๊ก
บ้านร้างแบบไม่มีคนโอเคเดี๋ยวฉันแบบเฮ้ย ตอนเฮ้ยเฮ้ยแพตตี้ฉันเหมือนได้ยินเสียงวิวออะ
เออเออเออ อุ้ยต้องรถคันนั้นแน่ๆ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
รถปฏิตึงรถพยาบาลเลยนะนะ
อ๋อใช่
อืม
เธอลองไปส่องดูสิ
โอเคโอเคอันนี้ทางสามแพร่งอะเธอ
อุ้ยหรือมันจะมาทางนี้อ่ะ
น่าดิเฮ้ยตรงทางสามแพร่งนี้นะน่ากลัวมากเลยฉันว่ามันอาจจะแบบ มีคนอยากจะทำร้ายเรา
เฮ้ยมันมีผีหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยถ้ามีก็เห็นแล้วจริงไม่มีไม่มีโอเคไปทางขวาซ้ายเอาไปทางซ้ายพี่ผิด
มีไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆเหมือนมีคนแบบเปิดอันนี้เลยอะแพตตี้ปิดปิดไฟอะ
มันจะปิดได้ไงล่ะก็เธอหันไปทางมุมไม่มีไฟอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอะไรซูมเข้าไปดูสิ
อุ้ย อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย รถคนหรือเปล่าคนคนปกติหรือเปล่าแพตตี้
ไม่ใช่กูกูเนี่ยแหละฉันว่าใช่ สีแดงๆอย่างนี้เลย
ไฟแดงๆใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนะนี่มันรถพยาบาลผีที่เราพูดหรือเปล่า
อุ้ยฉันว่าใช่กูกูฉันว่าใช่แน่ๆ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเจอรถพยาบาลผีแล้วนะคะมันมีไซเรนแม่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 บ่ามันกำลังจะขับรถไปทางสามแพร่งมันกำลังจะขับรถไปทางสามแพร่งแพตตี้
ไงฉันว่าเรามันต้องผ่าน
โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
ออกมาแล้ว
โอ้ยน่ากลัวมากเลย นี่นี่นี่เราแอบตามมันดีกว่า
เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันด้านหลังมันมีอะไรอะกุ๊กกุ๊ก
นี่ดิ เฮ้ยเหมือนมีคนเลยป่ะ
หรือว่าจะมีศพ
ไม่แน่ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเหมือนโดนฉันแบตหมดอ่ะเอ้า
เอ้า
ฉันฝากโดรนให้เธอแต่ทำไมเธอไม่ชาร์จแบตให้อ่ะ
เอาก็เราเพิ่งไปบินโดรนกันมาเมื่อเช้าไงกุ๊กกุ๊ก
โอ๊ยทำยังไงดีล่ะ
เฮ้ยทำไงดีอะ
งั้นไม่ต้องบินแล้วไปเข้าบ้าน
ไม่ได้กุ๊กกุ๊กเราต้องไปสืบให้รู้สิว่ามันคืออะไร
อ๋องั้นเอางี้เราขับรถตามรถพยาบาลเลือดรถพยาบาลผีดีกว่า
ออกไปเลยกุ๊กกุ๊กรถไปไหนไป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 
อ่ะไปไปไปรถอยู่นะ ลุย โอ้โอเค
เอาเลยกุ๊กกุ๊กเอาเลย
โอเคโอ้โอ้มาเปิดเพลงอะไรเนี่ยฉันไม่ได้จะฟังเพลงจ้ะ
โอ้ ปิดเลยปิดเลยกลัวสมาธิ
เอาปิด โอเคโอเคไปไปไปแพตตี้
เออ
โอ้ยมันอยู่ข้างในใช่ไหมแพตตี้ตรงไปเลยนะ
ใช่ใช่ตรงไปเลยกุ๊กกุ๊ก
โอเค ตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะขับรถเพื่อไปดูไอ้รถอะไรนะรถพยาบาลผี
ปอปอแต่ตึงปอแต่ตึง
เออน่ากลัวมากเลยอะ แพตตี้ ลมแรงไป
เอารถเธอหนีเลยสิ แค่นี้ฉันก็ขนลุกจะตายละ
เฮ้ยมืดมากอะ เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงกุ๊กกุ๊กนั่นไงรถคันนั้นแหละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยแต่เธอระวังนะมันเบรกบ่อยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรมีพิรุธอะแพตตี้
โอ้ยนั่นสิมันจะไปไหนอะแถวนี้ก็มืดตึ๊ดตื่นเลยเธอ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ไฟแดงมันแสบตามากเลยอะไฟแดงแสลงใจ
เธอระวังนะเดี๋ยวตาลาย อืมฉันแค้นมากเลยนะแค้นแขนแค้นแค้นแขนนะกุ๊กกุ๊กมันทำความสวยของฉันดูสิจมูกฉันเกือบพังอะเฮ้ยมันเป็นศัลยกรรมที่เกาหลีแล้วมั้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ศัลยกรรมที่จีนก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะ
โอ้ยไม่ได้ฉันชอบทรงเกาหลีนะถ้าจีนก็ต้องไปทำตาเธอเขาบอกอืม
โอ้เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเรื่องศัลยกรรมพูดเรื่องนู้นก่อน
อ๋อจริงจริงลืมลืมลืม
เฮ้ยเฮ้ยมันเบรกทำไมอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบรกตาม
เฮ้ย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 ไปไปกุ๊กกุ๊กไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ย
มัน
อะไรอ่ะ
จอดรถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิด
เฮ้ย
ใครอะแพตตี้
นั่นดิ
เฮ้ยมันแต่งตัวยังไงอะแพตตี้
เฮ้ยเหมือนคนไข้คนบ้าเลยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันขึ้นไปขับรถ
เฮ้ยแล้วแล้วก่อนหน้านี้ใครขับอ่ะ
อย่าบอกนะว่าผีขับรถ
ผีอ่ะเฮ้ย
ผีขับรถพยาบาลเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วกุ๊กกุ๊กรถเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยงั้นเราขับตามดีกว่าไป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 
เอาเราขับตามไปเลย
โอ้โหตอนนี้ โอ้ตอนนี้ทุกคนตอนนี้พี่กุ๊กขับรถตามไอ้เจ้าไอ้นี้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอระวังนะระวังนะฉันรู้สึกว่ามันเปิดไฟแรงขึ้นนะเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอเค ตามมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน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 จอดตรงไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยที่นี่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยกุ๊กกุ๊กมันประตูเข้าสุสานหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอามาปีนปีนอะไรน่ะ
เฮ้ย
ประตูเข้าสุสานเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊ก
อย่าบอกนะว่ามันหลอกเรามาสุสาน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะกบเราหรือเปล่ารีบหนีแล้วถอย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 แล้วถอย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 